สวัสดีค่ะทุกคนเราก็จะมีขนมมากินรีวิวอีกแล้วนะคะ
ที่ห้ามาตอนแรงตอนเช้า
เป็น ตอนเช้ามั้งอืมก็จะเป็น นี่นะคะ ก็จะมีตรงเปิดตรงนี้นะคะ นี่อ่านว่าอะไรเนี่ย ใครอ่านภาษาอังกฤษออก อันนี้ก็จะเป็นที่เปิดนะ
เออเขามือนะ
จิ้มเข้าไป เดี๋ยว
มันจะมือ
จิ้มอึ๊บ
มือกับไม่ห้อง
นี่นะคะ เราก็จะหยิบ เดี๋ยวเปิดแกะนะคะ ก็จะแกะง่ายๆเลย จงแกะให้ฉัน อัน เฮ้ย ได้แล้วนะคะทุกคน แกะได้แล้ว นี่ค่ะ หอมมากเลยค่ะทุกคนดูนี่ เยอะมากนะ เอาแกะใส่รู นี่นะ จะออกมาให้หมดก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเรานะคะ ก็จะเอาใส่เข้าไป ข้างบนนี้ เอิบ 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 วิธีการใส่นะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้เลย นี่นะ ให้ใส่ทางนี้แล้วก็ปิด ปิดแล้ว ปิดแล้วก็เปิดตรงนี้ทางช่องนี้ มันจะทำได้หรือเปล่าเนี่ย ต้องกินแบบวิธีถูกๆแล้วนะคะ กินข้างบนเลยค่ะ ตามแมงเม่ามาอีกแล้ว
หวานเอ้ย
ช่างมันตา
ผมว่าเบียร์ซะเนาะ
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน โอเคทุกคนเรากินหมดแล้วนะคะ
หวานนะ
ที่สองค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นชิ้นที่สองทุกคนจะเห็นนะ โฟกัสยังเนี่ย นี่นะ ก็จะเป็นเม็ดสีอันนั้นนะคะ อร่อยมากค่ะ ใหญ่มากนะคะ โอ้ my god ติดกันนะคะทุกคน จึ๊บออกมาอย่างนี้เลย
แม่
นี่ค่ะทุกคน
พ่อแม่มา
ขอเลิกทำคลิปก่อนนะคะ